สิบสอง สิงหามื้อนี้วันแม่สวัสดีครับพี่น้องเช้าๆราวๆหกโมงถึงเจ็ดโมงประมาณนี้เนาะอัปเดตกับบรรยากาศช่วงเช้าเข้ามาในสวนเฮา สูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอด สบายใจสำหรับพี่น้องที่ปลูกแล้วอาจจะเจอปัญหาในหน้าฝนบ่ว่าจะเป็นโรคใบไหม้โรครากเน่าโคนเน่าใบเหลืองอย่างต่างๆต่างๆพวกนี้เนาะ เฮาก็เจอผ่านมาแล้วล่ะพี่น้องเฮาก็สามารถผ่านไปโดยแนวทางของเกษตรอินทรีย์สำหรับเมื่อคืนนี้เนาะช่วงนี้ฝนตกชุกเฮาก็ช่วงนี้เฮาก็สิพ่น อ่าจาวปลวกเพียวๆผสมกับไตรโคเดอร์มาเป็นการป้องกันเชื้อราโรคพืชใบไหม้ปลายใบไหม้โรคเน่าโคนเน่าพวกนี้เนาะ อ่าเชื้อราโรคเน่า กำจัดหรือป้องกันโดยจาวปลวกผสมกับไตรโคเดอร์มาอีกทางเลือกหนึ่งก็เป็น บี เอส Bacillus subtilis เป็นแบคทีเรียกำจัดป้องกันเชื้อราโรคพืชและพี่น้องเชื้อแบคทีเรียต่างๆก็เป็นแนวทางของเกษตรอินทรีย์เราสามารถขยายใส่เองได้ ก็ลดต้นทุนแล้วก็แถมปลอดภัยได้พี่น้องก็ เป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะสำหรับวิธีการขยายต่างๆเฮาก็เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งไปแล้วทุกขั้นตอนบ่ว่าจะเป็นจาวปลวก อ่าหรือว่า บี เอส เนาะนี่ก็เฮาสามารถผ่านพ้น อยู่รอดมาได้ในหน้าฝนโดยปลูกผักให้งามๆแบบนี้ พี่น้องสนใจแนวทางของเฮาเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน กดติดตามไว้เด้อแล้วมาเรียนรู้ไปนำกันครับ